สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงช่างป้าแบงผักนะคะ บังเอิญเนี่ย พ่อเปากับแม่ออฟเนี่ยเขาอนุญาตให้เอาคลิปได้นะคะ เอาเลย <laughs> อยากมีแสงให้เลยยังไงก็ฝากไปติดตามพ่อเปาด้วยนะคะ กับแม่ออฟด้วยแล้วก็อย่าไปโกรธท่านนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมาเคลียร์ให้ชัดๆนะคะ ที่มาที่ไปของเงิน 10,000 เนี่ย นะคะ ว่าเขาจะจบดราม่านี้ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปฟัง พ่อเปากันนะคะ ว่าพ่อเปาเนี่ยเขาจะอธิบายเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับของพ่อเปาเองนะคะ FC เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ จะได้รู้เรื่อง
นี่ก็จะมาพูดถึงเรื่อง เงินหมื่นนะคะ เงินหมื่นสถานเลยนะคะ FC บอกไว้เลย อ่ะเดี๋ยวก็ ฟังนะคะจากพ่อนิ่มนะคะ FC ว่าความเป็นไปมายังไงเงินหมื่น
สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ ช่องไม่ออฟกุกกอกนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณนะครับ คุณนายสวนผักนะครับ ที่เปิดนะครับ ประเด็นให้แล้วก็โยนนะครับ ตำแหน่งนะครับ ท่านหมื่น นะครับ
ตำแหน่งท่านหมื่นเลยนะคะ
เรื่องแรกนะครับ อันดับแรกที่ได้รับนะครับ ผมจะพูดเฉพาะ เรื่องสิทธินะครับ ที่ผมได้รับนะครับ ไม่ว่าเขาจะพูดเรื่องนายหน้าหรือว่าสินน้ำใจนะครับ ก็แล้วแต่คนที่จะคิด วันนี้ขอรบกวนนะครับ FC ทุกท่านนะครับ นอนดึกหน่อยนะครับ ผมก็เพิ่งนะครับ เดินทางมาจากจำปาดงนะครับ แล้วก็ไม่อ้อมค้อมนะครับ จะขอชี้แจงนะครับ ในเมื่อนะครับ คนต้นเรื่องนะครับ ไม่กล้าออกมาแสดงตนนะครับ แต่เราไม่พาดพิงถึงท่านนะครับ เราจะแก้เรื่องเฉพาะเรื่องของเรานะครับ ก็พอดีมีประกาศขายบ้านนะครับ ของท่านนั้นนะครับสองหลังนะครับ ก็เลยมี FC ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่แดนไกล นะครับ ด้วยความหวังดี นะครับ ด้วยความหวังดีของท่านที่เห็นเราไปไปมามาแล้วก็ไปเช่าที่พักที่อาศัย ในนั้นนะครับ ก็เลยได้ เห็นนะครับคลิปประกาศขายอย่างชัดเจนนะครับ มีแอร์ราคาเท่านั้น ไม่มีแอร์ราคาเท่านี้นะครับ ก็ตกลงกันนะครับ ซื้อทั้งสองหลัง แต่ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่มีแอร์อะไร ก่อนที่จะซื้อนะครับ เราก็ได้คุยนะครับ กับเจ้าของพื้นที่นะครับ คือคุณนายช่างนะครับเขาเรียกกันนะครับ เราก็เรียกนายช่างนายช่าง นะครับ ตกลงนะครับ คุยกันในราคา60,000 นะครับโดยไม่มีแอร์ไม่มีอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้บอกท่าน FC ไปนะครับตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยนะครับแต่เราไม่รู้นะครับ ว่าเราได้เงินค่าไรหน้านะครับเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราก็ต่างคนต่างจะช่วยนะครับเพื่อที่จะ ให้บ้านหลังนั้นนะครับอยู่ที่นั่นและลุงจิมก็ไม่ได้ขนย้ายนะครับ หลังจาก FC ท่านนั้นโอนเงินมาปุ๊บนะครับผมก็โอนเงินให้นะครับ เจ้าของนะครับที่ตกลงซื้อขายกันนะครับ แล้วแกก็เลยบอกมากับผม ให้โอนให้50,000นะครับส่วนอีก10,000ผมให้สินน้ำใจพ่อนะครับ ไม่ใช่ค่าในหน้าเป็นสินน้ำใจที่
Life must go on.
ก็เดี๋ยวฟังกันต่อนะคะ ฟังกันต่อ ก็เป็นสินน้ำใจนะคะเป็นสินน้ำใจที่ ลุงจอมอให้นะคะ เป็นสินน้ำใจ ทุกบาททุกสตังค์ก็คือ10,000อ่ะเป็นสินน้ำใจนะคะ ที่ให้กับ พ่อเปา10,000 บาท เขาไม่ได้บอกว่าเป็นค่าในหน้านะคะ FC ก็เป็นบอกว่าสินน้ำใจ นะคะเขาให้พ่อเปานะคะ ในการที่หาคนมา ซื้อบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ FC ก็เดี๋ยวไปฟัง ต่อนะคะ FC เราไปฟังกันต่อ
นะครับ ไม่ใช่ค่าในหน้าเป็นสินน้ำใจที่ท่านมี ต่อพ่อเพราะว่าเห็นเรานะครับก็อยู่อย่างลำบากอยู่นั่นนี่เป็นสินน้ำใจนะครับอันนี้ผมก็ขอชี้แจงนะครับท่านหมื่นนะครับเงินหมื่นอยู่กับผมจริงๆนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ไป ถามเอากับ เจ้าของบ้านนะครับและส่วนประเด็นเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องอื่นๆก็เรื่อง เจ้าของบ้านนะครับโอนเงินให้ นายช่าง10,000อันนั้นผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับผมก็จะพูดเฉพาะเรื่องของผม นะครับแต่ผมก็ขอขอบคุณนะครับ FC นะครับท่านผู้ใจดีนะครับ ที่หวังดีกับ แม่ออฟกับพ่อนิ่มที่ไปไปมาๆแล้วไม่มีที่อยู่อาศัยซื้อบ้านดังนั้นนะครับเวลาเราไป นะครับก็ได้มีที่พักที่อาศัยนะครับแต่ต่อไปนี้นะครับผมก็จะขอคุยกับ FC ท่านนั้นนะครับ FC ท่านนั้นว่าไม่ต้องห่วงเรานะครับบางทีเราไปมานานๆไปทีนะครับ ก็จะมอบให้ท่านแล้วก็ได้มอบให้กับ คุณนาย สวนผัก กับ นายช่างนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านอยากพิจารณานะครับพัฒนาอะไรต่อเติมไปก็ แล้วแต่ท่านนะครับเราไปก็บางทีก็ท่านให้พักเราก็พักนะครับตามนี้นะครับตามวัตถุประสงค์ นะครับของ FC นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมชี้แจงชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ขอสาบานนะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ผมพูดไปนี้ขอ เป็นความจริงทุกประการนะครับถ้าไม่เป็นความจริงขอให้ครอบครัวของ ผมนะครับ ได้รับนะครับผลกรรมนะครับที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ ถ้าผมพูดความจริงนะครับขอให้ครอบครัวของผมจะเดินรุ่งเรืองนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ได้รับนะครับ จากคุณนายสวนผัก ทิ้งทวน โยนมาเรียบร้อยนะครับเราก็ออกมาแก้ต่างหรือว่าออกมาชี้แจงนะครับไม่ใช่แก้ต่าง นะครับให้ FC ทุกท่านได้เข้าใจ และให้ชัดเจนในเงินหมื่นนะครับ เป็นสินน้ำใจของลุง ที่ขายบ้านนะครับให้กับผมนะครับและไม่ให้ใคร บางคนนะครับอาจจะพูดไปว่าผัก แม่ออฟพ่อเปา ไปให้
นายช่างใหญ่
นายช่างใหญ่ แต่ไม่ถึงมือ
อมเงิน
บางคนก็ว่าอมเงินนะครับ อมเงินหมื่น เอาไปเสยหน้าตาเสยนะครับ สิ่งนี้นะครับก็ทำให้เรานะครับไม่สบายใจ ลูกชายนะครับก็ไม่สบายใจเพราะว่าเขาโตกันหมดแล้ว ก็ดูคลิปดูอะไรต่างๆนานาเพราะว่ามันอยู่ในโลกโซเชียล นะครับสำหรับเงินหมื่นนะครับอยู่กับผมจริงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ พิจารณาดูนะครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคนนั้นเอาไปพูดคนนี้เอาไปพูดนะครับ คนที่ไม่รู้นะครับยิ่งหนักนะครับแสงนะครับทุกคนหิว แสงมาวันไหนทุกคนจะลุม มาณจุดนั้นนะครับ สำหรับผมได้ชี้แจงนะครับชัดเจนนะครับหวังว่า FC ทุกท่านคงจะสบายใจและหายข้องใจในเรื่องท่านหมื่นนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณนายสวนผักนะครับมอบให้นะครับต่อไปอนาคตอาจจะเป็นท่านแสนท่านล้านนะครับต่อไปไม่แน่นะครับฝากทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับทุกช่องนะครับที่ได้ดูคลิปนี้
ก็ขอบคุณ พ่อเปานะคะกับ แม่ออฟด้วยนะคะก็ฟังคลิปนี้นะคะ FC นะคะ ฟังคลิปนี้ก็คือกระจ่างแล้วนะคะว่าเงินหมื่นอยู่ที่ใครกันแน่ เงินหมื่นที่บอกว่าโอนไปให้ลุงช่างหรือไม่ คือเงินหมื่นไม่ได้ไปโอนไปให้ลุงช่างนะคะเงินหมื่นนี้อยู่ที่พ่อเปานะคะเป็นเงินที่เขาให้สินน้ำใจนะคะลุงจมให้สินน้ำใจในการที่ไปติดต่อขายบ้านนะคะได้ ค่าสินน้ำใจ 10,000 บาท พูดถึงเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะมันก็ค่านายหน้านั่นแหละถูกไหมคะ FC แต่ก็แล้วแต่มุมมองของทุกคนคิดนะคะแต่สำหรับนางฟ้าคิดว่าน่าจะเป็นค่านายหน้ามากกว่านะที่ว่าได้เขาให้เนาะ ถูกไหมคะ แต่เนี้ยเราอย่าไปทัวร์ลงพ่อเปานะคะกับแม่ออฟนะคะเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่ได้รู้คนเรามันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะเนาะว่าเราควรที่จะทำยังไงเจ้าของที่ก็คือลุงช่างนะคะกับป้าแปลงผักเขาเป็นเจ้าของที่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรลุงจอมอเนี่ยก็น่าจะปรึกษาเขาก่อนถูกไหมคะในการที่จะขายบ้านในการจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่ของ คุณนายสวนผักนะคะ FC นะคะเป็นชื่อ นะคะโฉนดที่ดินก็เป็นของ คุณนายนะคะ ก็น่าจะสอบถามกันนะคะ FC ทำแบบนี้ มันก็ไม่ดีนะคะแล้ว อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเงินหมื่นที่ฝากพ่อเปาที่ทุกคนเนี่ย ชอบไปพูดว่าฝากพ่อเปาเนี่ยเอาไปให้ลุงช่างแล้วทำไมไม่ถึงมือสักทีจริงๆไม่ได้ฝากแล้วนะคะ ลุงจอมอตั้งใจที่ จะให้เป็นสินน้ำใจกับ พ่อเปานะคะไม่ได้เกี่ยวกับลุงช่างคือทุกกรณีนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลุงช่างและลุงช่างกับ ป้าแปลงผักเขาก็รู้ล่วงหน้ามาแล้วเรื่องนี้แต่ไม่มีใครเปิดประเด็นเพราะว่าต้องการให้เจ้าของมาเปิดประเด็นไม่ใช่ให้ป้าแปลงผักมาเปิดประเด็นเพราะว่าถามว่าทำไมป้าแปลงผักต้องมาเปิดประเด็นตรงนี้เพราะหนึ่งป้าแปลงผักเนี่ยเขาเปิดประเด็นมาตั้งแต่แรกแล้วตอนที่แม่นกโทรมา ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเปิดให้มันจบๆแล้วก็ปิดฉากไปเลย มันจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันถูกไหมคะ ก็จบเรื่องดราม่านะคะ FC ราตรีสวัสดิ์ค่ะ